ถ้าพร้อมแล้วรัตนาธรรมพร้อมกันนะครับ อุกาสา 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 ธรรมาสโลกาธิปติสหปติสัตอัญชลีอธิวรังยาจถา สันติขาทัสสะปรัชชาติกา เทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะจตุปัญญาสุตระปัญจสตาธิกานิภเวสังวัจละสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปนะกาลวเสนะ อาสาระหะมาสัสสะปัณณะนะสมังทินัง วารวเสนะปนะสุขวาโลโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนานุกาลคณนา สัลลเขตัพพาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการนับลำเดิมตั้งแต่วันอันเป็นที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงไปแล้วได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันสมัยตรงกับ สุรทินวันศุกร์ที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระพุทธศาสนานุกาลนับลำเดิมตั้งแต่วันเป็นที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น มีใจความอันท่านสาธุชนพุทธบริษัท จะพึงกำหนดนับและรับรู้ด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อนุตตรังอภิสัมโพธิง สัมพุทธิตวาตถาคโต ปะธมังยังอเทเสสิ ธัมมจักกังอนุตตรังติ ขอเจริญสุข ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายณ บัดนี้ อาตมภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมจักรถา ว่าด้วยวงล้อแห่งธรรม เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่มกุศลบุญญาราศีของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่พร้อมใจกันมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล มีการทำบุญใส่บาตรให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาหล่อเทียนเข้าพรรษาเป็นต้น ปรารภวันนี้คือวันอาสาฬหบูชา ซึ่งจะมีการเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงค่ำสืบต่อไป เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนแปด หรือเดือนอาสาฬหะ นับว่า เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญต่อโลกธาตุทั้งสามด้วยคือมนุษยโลกเทวโลกและพรหมโลก และต่อจากนี้ไปเป็นเวลาสามเดือนพระสงฆ์ทั้งหมด จะหยุดการจาริกไปยังถิ่นต่างๆเพื่อได้เวลาเป็นช่วงศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และปฏิบัติจิตภาวนา เพื่อผลแห่งการบรรลุธรรมตามความสามารถแต่ละรูปต่อไป ด้วยว่าวันนี้คือวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีความหมายต่อโลกทั้งมวลเป็นยิ่งนัก เพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่มีสิ่งที่เป็นสิ่งแรกเกิดขึ้นมาในโลกในวันนี้เดียวกันถึงสามอย่างด้วยกันคือ หนึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกเรียกว่าปฐมเทศนา เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงประกาศคำสอน และทรงทำหน้าที่แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก สองเป็นวันที่มีผู้บรรลุธรรมเป็นครั้งแรกคือพระปัญจวัคคีย์ที่รับฟังพระธรรมในครั้งนั้น มีพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรก และได้ทูลขออุปสมบทอุปสมบท เป็นพระสงฆ์รูปแรก ในศาสนาและสาม เป็นวันแรกที่พระรัตนตรัย ได้อุบัติขึ้นมาในโลกครบทั้งสามรัตนะคือ พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะรวมเป็นพระรัตนตรัยอย่างสมบูรณ์ พระปฐมเทศนาที่ทรงแสดงเป็นครั้งแรกในวันนี้นั้นมีชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เรียกสั้นๆว่าพระธรรมจักรเทศนา แปลว่าพระธรรมที่เป็นวงล้อแห่งธรรมะ ที่ทรงขับเคลื่อนไปเป็นครั้งแรก ซึ่งพระธรรมจักรเทศนาที่พระพุทธองค์ทรงหมุนไปแล้วนี้เป็นอปฏิวัติยัง คือจะไม่มีสมณะพราหมณ์เทวดามาหรือพรหมใดๆสามารถหมุนกลับได้หรือปฏิเสธคัดค้านได้ สืบเนื่องมาจากผู้รับฟังธรรมเป็นครั้งแรกนั้น เป็นนักพจน์ที่มีความเชื่อถือในสิ่งที่ผิด และยึดถือข้อวัดปฏิบัติที่ผิดๆมาก่อน พระพุทธองค์จึงทรงถอนความเห็นผิดนั้นออกจากจิตของเขาก่อนแล้ว จึงเยียวยาด้วยพระธรรมโอสถของพระพุทธองค์ต่อไป ใจความแห่งพระธรรมจักรนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงให้ปัญจวัคคีย์ได้ทราบถึงความเชื่อถือที่ผิดๆและข้อปฏิบัติที่ผิดพลาดไปตามความเชื่อนั้น ซึ่งเป็นข้อที่ไม่สมควรประพฤติ และเป็นแนวทางที่ไม่สามารถนำผู้ปฏิบัติ ไปสู่การบรรลุธรรมตามที่ต้องการได้ อันได้แก่ข้อปฏิบัติที่สุดโต่งในสองแนวทางด้วยกันคือ หนึ่ง การทรมานร่างกายตามลัทธิที่ถือว่าร่างกายเป็นที่อยู่ของกิเลส เมื่อมีการทรมานร่างกายแล้ว จะทำให้กิเลสตายไปจากร่างกาย และทำให้ตนเองบริสุทธิ์ได้ ฝ่ายนี้เรียกว่าพวกอัตตกิลมัฏฐานุโยค เป็นพวกสุดโต่งพวกหนึ่ง สอง การหมกมุ่นในการเสพกามารมณ์ตามลัทธิที่ถือว่าการเสพสุขทางกามารมณ์ให้มากนั้น จะทำให้บรรลุถึงบรมสุขที่แท้จริงได้ ฝ่ายนี้เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค ก็เป็นพวกสุดโต่งอีกพวกหนึ่ง ทั้งสองแนวทางนี้พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แจงว่าเป็นความเชื่อที่ผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะการทรมานร่างกายจะทำให้เป็นทุกข์ลำบากเปล่า ไม่อาจยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ และเป็นวิธีที่ไม่ประเสริฐ เป็นการละทุกข์ผิดที่ ส่วนการเสพสุขทางกามารมณ์นั้น เป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่อาจทำประโยชน์แห่งการบรรลุธรรมให้สำเร็จได้ ทั้งสองแนวทางนี้บรรพชิตผู้แสวงหาทางหลุดพ้นไม่ควรประพฤติ ครั้นทรงถอนความถือผิดออกจากจิตของปัญจวัคคีย์ได้แล้ว พระพุทธองค์ได้แสดงแนวทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทา เพื่อเป็นหลักปฏิบัติสำหรับผู้มุ่งต่อการหลุดพ้นว่า ข้อปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นนั้น มีความเป็นเหตุเป็นผลเกี่ยวเนื่องกันแปดประการเรียกว่ามรรคมีองค์ประกอบแปดประการ แปลว่าข้อปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น ที่มีองค์ประกอบแปดอย่างจะขาดเสียข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ ข้อปฏิบัติทั้งแปดข้อนั้นมีรายละเอียดโดยย่อว่าดังนี้ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ การมีปัญญาเข้าใจความจริงในธรรมที่ถูกต้อง อันหมายถึงรู้อริยสัจธรรม คือรู้ว่าชีวิตเป็นทุกข์ รู้ตัณหาตัวที่ทำให้เกิดมีชีวิตขึ้นมา รู้ผลของความสุขเมื่อตัณหาดับลง และรู้วิธีการที่จะปฏิบัติให้ถึงซึ่งการดับตัณหาเสียได้ สอง สัมมาสังกัปปะ การดำริอยู่ในใจเสมอๆ ถึงการแสวงหาทางหลุดพ้น ไม่หมกมุ่นในกามทั้งปวง ใฝ่ใจในการละออกจากกามอยู่เสมอ สาม สัมมาวาจา การประกอบกรรมดีทางวจีกรรม ไม่เก็บความชั่วไว้ที่ปาก พยายามงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียดยุยง ให้ผู้อื่นแตกความสามัคคีกัน ไม่พูดจาตลกขนองไร้สาระ อันทำให้ปิดบังปัญญาที่ลึกซึ้งเสีย พูดแต่ความเป็นจริง มีคำพูดที่ไพเราะสุภาพ พูดในสิ่งที่ก่อประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่น สี่ สัมมากัมมันตะ การประกอบกุศลทางพฤติกรรมภายนอก ที่มีพฤติกรรมที่สงบ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนรังแกผู้อื่น ไม่ประพฤติล่วงศีลธรรมอันดีพร้อม ทั้งไม่ทำร้ายเบียดเบียนตนเอง ด้วยการดื่มสิ่งมอมเมา อันทำให้ขาดสติ และบั่นทอนกำลังปัญญาให้สูญไป ห้า สัมมาอาชีวะ การดำรงชีพด้วยความสุจริต ปราศจากการประกอบอาชีพที่นำโทษมาสู่ตนเอง เช่น การหลอกลวงปล้นจี้ หรือทำทุจริตต่างๆ เป็นต้น หก สัมมาวายามะ การทำความเพียรเพื่อสร้างกุศลให้กับตนเองอยู่เสมอๆ เช่น ทำบุญตักบาตร ช่วยเหลือผู้ยากไร้ สร้างศาลาวิหารลานธรรมเป็นต้น พร้อมกันนั้นก็เพียรพยายามลดละเลิกจากอกุศลกรรมให้น้อยลง เพียรละจากการกล่าวโทษผู้อื่น จากการข่มเหงเบียดเบียนผู้น้อย เพียรละจากการลักขโมยช่อฉ้อโกงเป็นต้น เจ็ด สัมมาสติ หมั่นเพียรกำหนดสติอยู่ในธรรมสี่อย่างเสมอเสมอคือ หนึ่ง กำหนดสติพิจารณาดูร่างกายของตนเอง และผู้อื่นหรือสัตว์อื่น ทั้งที่อยู่ใกล้ๆและอยู่ในที่ไกล ทั้งที่มีร่างกายหยาบและร่างกายละเอียด สอง กำหนดสติพิจารณาดูความรู้สึกของตนเอง และของผู้อื่นอยู่เสมอๆว่า ขณะนั้นเรามีความรู้สึกเช่นไร เขามีความรู้สึกเช่นไร สาม ใช้สติกำหนดพิจารณาดูจิตใจ ดูความนึกคิดของตนเองและของผู้อื่นอยู่เสมอๆว่า ขณะนี้เรากำลังมีจิตใจที่มีความโลภ หรือกำลังมีความโกรธแค้นเกิดขึ้น หรือกำลังเข้าใจผิดอย่างไรบ้าง หรือคนคนนั้นกำลังคิดไปตามความโลภ โกรธ หรือหลงผิดอย่างไรบ้าง และสี่ ใช้สติพิจารณาดูสภาวะธรรมที่กำลังเกิดขึ้นในจิตใจของสัตว์ว่า ขณะนี้ธรรมอะไรกำลังเกิดขึ้นที่จิตใจของผู้นั้นหรือของเราเอง โดยสรุปแล้วคือการใช้สติกำหนดพิจารณา ดูสภาวะธรรมสี่อย่างคือร่างกายเวทนาความรู้สึกจิตใจความคิด และธรรมที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเองเรียกว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ และข้อสุดท้ายคือแปดสัมมาสมาธิ การทำสมาธิที่ถูกต้องอันจะนำให้จิตนิ่งสงบปราศจากนิวรณ์ต่างๆได้ทำให้เกิดฌานสมาธิขึ้นมาในใจถึงฌานที่หนึ่งเป็นอย่างต่ำเมื่อการทำสมาธิถึงขั้นทำฌานได้แล้ว ฌานจะเผานิวรณ์ต่างๆให้ไหม้ไปทำให้เป็นจิตบริสุทธิ์และมีพลังมาก เมื่อจิตนิ่งสงบปราศจากนิวรณ์ จนถึงฌานเกิดขึ้นได้แล้วจะทำให้ปัญญาเกิดขึ้นมาพิจารณาเข้าใจธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งภายในเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นมาเองเรียกว่าภาวนามยปัญญา ทำให้เข้าใจในธรรมของพระพุทธเจ้าได้ด้วยตัวเอง ปราศจากการบอกเล่าจากบุคคลอื่นเป็นสันทิฏฐิโก คือเห็นประจักษ์ได้ด้วยตัวเองเป็นปัจจตังคือผู้รู้จะรู้ได้เฉพาะตัวเองเท่านั้น มรรคข้อปฏิบัติทั้งแปดอย่างนี้จะต้องสร้างให้ครบทั้งแปดข้อ จะขาดเสียข้อใดข้อหนึ่งมิได้ เพราะข้อปฏิบัติเหล่านี้เองทำให้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น สามารถตรัสรู้อริยสัจได้อย่างสมบูรณ์ทรงมีพระเนตรเห็นธรรมได้ญาณปัญญาเกิดขึ้นและนำไปสู่การบรรลุธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานได้ในที่สุด นอกจากหลักปฏิบัติทั้งแปดนี้แล้วพระธรรมเทศนายังได้แสดงถึงความจริงที่ทรงได้ตรัสรู้มาคืออริยสัจสี่ประการได้แก่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการอันไม่เคยมีผู้ใดได้เคยฟังมาก่อนที่ทรงทำให้ได้พระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าทรงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์พระองค์เองโดยชอบ ใจความแห่งอริยสัจทั้งสี่ประการนั้น มีรายละเอียดโดยสังเขปดังนี้ อริยสัจข้อที่หนึ่งคือทุกข์หมายถึงการเกิดเป็นทุกข์ความชราเป็นทุกข์และความตายเป็นทุกข์ อาจสรุปให้เข้าใจง่ายๆได้ว่า ชีวิตของสัตว์นี้เองเป็นทุกข์ชีวิตของสัตว์เป็นทุกข์เพราะตกอยู่ในวังวนของลักษณะสามอย่างคือ ความไม่เที่ยงแท้คงที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาประเดี๋ยวเกิดประเดี๋ยวแก่ประเดี๋ยวตาย แล้วก็กลับวนเวียนกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่เช่นนี้อีกไม่รู้จบไม่รู้สิ้น มีความเป็นทุกข์เพราะต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูสังขารร่างกายของตนเองอยู่ตลอดเวลา ต้องแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยงพยุงชีวิตไว้ ทั้งอาหารกายและอาหารทางจิตที่จะสืบต่อภพอื่นต่อไป นอกจากนี้ชีวิตยังไม่ใช่อัตตาตัวอมตะคงที่ ต้องขึ้นต่อปัจจัยต่างๆอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นชีวิตของสัตว์จึงเป็นที่รวมแห่งทุกข์ทั้งปวง การเกิดขึ้นมาเป็นชีวิตใดๆก็ตาม ล้วนมีผลเป็นทุกข์ทั้งสิ้น แม้บางภพจะดำรงตนเป็นสุขอยู่บ้าง เพราะมีทุกข์น้อยลงเช่นเทวโลกและพรหมโลก แต่ภพทั้งหมดนั้นก็ไม่เที่ยงเสมอไป ครั้นสิ้นอายุขัยแล้ว ก็ต้องท่องเที่ยวไปเกิดในภพภูมิอื่นอีก ได้ชีวิตอื่นที่เต็มไปด้วยทุกข์อีกต่อไปไม่รู้จบ อริยสัจข้อที่สองคือ ทุกข์สมุทัยหมายถึง มูลเหตุที่ทำให้เกิดเป็นชีวิตขึ้นมา และทำให้ชีวิตมีการเวียนว่ายไปเกิดในภพต่างๆได้ คือตัณหา ตัณหาเป็นสมุฏฐาน คือที่มาของทุกข์ทั้งปวง ตัณหานี้แยกออกเป็นสามอย่างคือ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา สรุปให้เข้าใจง่ายๆคือ เพราะความต้องการที่จะมีชีวิตเป็นอมตะ มีความหวงแหนในชีวิตของตนเอง และอยากจะเกิดในภพต่อไปอีก มีความหวงหาอาวรณ์ติดใจอยู่ในสิ่งของต่างๆ ไม่อาจคลายความยึดถือไปได้ เหมือนเด็กหวงแหนของเล่น ฉะนั้นด้วยอานุภาพแห่งตัณหาในการยึดมั่นหวงแหนเหล่านี้เอง เป็นมูลเหตุแห่งการสร้างให้มีชีวิตของสัตว์เกิดขึ้นมาได้อีก และทำให้เกิดเป็นสัตว์ในภพต่างๆต่อไปไม่รู้จบ จึงเป็นทุกข์เรื่อยไป อริยสัจข้อที่สามคือ ทุกขนิโรธะ หมายถึงการดับทุกข์ คือการบรรลุถึงนิพพาน อันเป็นการสิ้นทุกข์ทั้งปวง หมายถึงการดับตัณหา ดับความต้องการต่างๆ ไม่ผูกจิตยึดมั่นในชีวิต หลุดพ้นจากการยึดมั่นและการหวังได้อัตตาอมตะ เมื่อตัณหาหมดไปดับไป การติดใจในภพใดๆ ก็ไม่มีหมดสิ้นอุปาทานที่ผูกยึดไว้ จึงทำให้บรรลุถึงการดับได้อย่างสนิทคือนิพพาน ไม่ติดในภพใดๆ อันเป็นการดับทุกข์ทั้งปวงในสังสารวัฏ เป็นบรมสุขชั่วนิรันดร อริยสัจข้อที่สี่คือ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา หมายถึงข้อปฏิบัติที่จะทำให้ทุกข์ทั้งปวงดับไปได้ หรือข้อปฏิบัติที่จะให้บรรลุถึงนิพพานได้ ข้อปฏิบัติดังกล่าวนี้คือ อริยมรรคมีองค์ประกอบแปดประการ หรือเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง อันมีในดังได้แสดงมาแล้วตั้งแต่ต้น การปฏิบัติตนเพื่อให้บรรลุถึงความหลุดพ้น จะต้องปฏิบัติตามหลักข้อปฏิบัติแห่งมรรคมีองค์แปดองค์แปดประกอบแปดประการอย่างนี้ จึงจะถึงการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง อริยสัจทั้งสี่ประการดังกล่าวนี้มีหลักปฏิบัติที่ควรรู้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือ อริยสัจข้อที่หนึ่งคือชีวิตเป็นทุกข์มีหลักปฏิบัติที่ต้องทำกับข้อนี้ก็คือต้องศึกษาชีวิตให้เข้าใจและรับรู้ถึงความจริงของชีวิตอย่างสิ้นเชิงเรียกว่า ปริญญยธรรม อริยสัจข้อที่สองคือตัณหาที่เป็นมูลเหตุให้เกิดทุกข์หรือให้เกิดมีชีวิตขึ้นมา มีหลักปฏิบัติที่ต้องทำคือต้องละตัณหาหรือขจัดตัณหาให้หมดไปจากจิตใจเรียกว่าปหาตัพพธรรม อริยสัจข้อที่สามคือการดับทุกข์ หรือการดับสมุฏฐานที่ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมา มีหลักปฏิบัติที่ต้องทำคือต้องทำให้แจ้งประจักษ์ต่อตนเองให้ได้หรือพึงกระทำให้เสร็จเรียกว่าสัจจิกาตัพพธรรม และอริยสัจข้อที่สี่คือ ข้อปฏิบัติเพื่อให้บรรลุถึงการดับทุกข์ทั้งทั้งปวงได้มีหลักปฏิบัติที่ต้องทำคือต้องปฏิบัติให้ครบตามมรรคทั้งแปดอย่าง จะเลือกปฏิบัติเฉพาะข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้การบรรลุธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาจึงจะมีได้ข้อนี้เรียกว่าภาเวตัพพธรรม หลังจากที่พระพุทธองค์ได้แสดงพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้จบลง ท่านพระโกณฑัญญะได้ปัญญาตรัสรู้ตามพระพุทธองค์จึงทรงเปล่งพระวาจาว่าอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโย แปลว่าพระโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ตรัสพระวาจาเช่นนั้น ทำให้พระโกณฑัญญะ ได้นามฉายาใหม่ตามพระวาจาที่ตรัสนั้นคืออัญญาโกณฑัญญะแปลว่า พระโกณฑัญญะผู้ได้รู้แล้วตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระสุรเสียงแห่งพระธรรมจักรเทศนานั้น ได้พุ่งขึ้นไปจนถึงพรหมโลกเพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้น ตั้งแต่ภุมมเทวดาขึ้นไปถึงสวรรค์หกชั้น คือสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราช ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี และพรหมโลกอีกทั้งสิบหกชั้น ยกเว้นแต่อสัญญีพรหมเท่านั้นคือพรหมปริสัชชาธรรมปโลหิตา มหาพรหมาปริตตาภา อัปมานาภา อาภัสรา ปริตตสุภา อัปมานาภา สุภกินหา เวหัพลา อวิหา อาตัปปา สุทัสสา สุทัสสี และพรหมชั้นอกนิฏฐภพ ทั้งเทวดาและพรหมเหล่านั้น สามารถได้ยินเสียงแห่งพระธรรมเทศนา เช่นเดียวกันกับเสียงมนุษย์เลยทีเดียว พระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้ ได้เป็นประจักษ์พยานแห่งธรรมที่พระพุทธองค์ทรงได้ตรัสรู้มาว่า เป็นธรรมที่เป็นความจริงและมีผู้สามารถบรรลุได้ตามจริง ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันแรกแห่งการประกาศพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ หลังทรงตรัสรู้มาได้สองเดือน และเป็นพระธรรมเทศนากันแรก จากการแสดงธรรมนั้น ทำให้มีผู้บรรลุธรรมตามเป็นคนแรก และได้ทูลขออุปสมบทเป็นพระสาวกรูปแรกในพระศาสนา ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นพยานแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นรูปแรก ทำให้วันนี้เป็นวันที่มีพระรัตนตรัย ได้อุบัติขึ้นมาในโลกเป็นครั้งแรก ยังอมฤตธรรมให้ชำระไป ยังหทัยอันมืดบอดของสรรพสัตว์เป็นครั้งแรก การแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา มาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ได้แสดงความเป็นมาแห่งวันอาสาฬหบูชา พร้อมทั้งธรรมทั้งปวงที่เกี่ยวข้องในวันนี้ไว้ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีเข้าวีสุขทุกประการ อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมจักรถามา ก็พอสมสมัยได้เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้